ไปเลยละกันครับ ให้รักมันโตในใจเด้อ
ทุกวัน แอบผูกพันในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหน ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่ในหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แค่ได้พบกัน แค่ได้บางวันก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเป็นพื้นที่สี่ของหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ พร้อมกันไป ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ขอบคุณครับ ดีเนาะวันนี้นะแฟนคลับ Rit มานะครับเหมือนมาร้องคาราโอเกะนะฮะ เหมือนมาระบายอารมณ์ไงไม่รู้นะครับแต่ละคนอยากร้องเนื้อตัวเองอยากร้องเนื้อใครเนื้อมันร้องไปนะฮะอยากร้องผิดท่อนผิดคีย์ร้องไปนะฮะนะครับคนตรงนี้ฟังรับจากสองฝั่งอ้าวตายแล้วร้องอะไรตามดีนะฮะ เออตามสบายครับตามสบายนะครับ relax นะฮะอยากทำอะไรทำนะครับอยากร้องอะไรร้องเลยนะฮะอ่ะมีคาราโอเกะอีกหนึ่งเพลงให้ร้องนะฮะ ฮะ เพลงนี้เพลงนี้นี่จะเงียบทั้งเพลงเลยร้องกันเองเลยไหมฮะ <laughs> ไม่เอาละ อ่ะเออร้องร้องร้องให้ร้องอยู่นะฮะให้ร้องอยู่นะฮะกับเพลงนี้ฮะรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ